ฟิลิปปินส์ชมไทยยังแกร่งแม้ไร้พรพรรณในนัดไทย ชนะ 3-0 อินโดศึกซีเกมส์ 2023 คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนแรกกล่าวว่าอัชราพรยังไม่ได้ลงเลยผู้เล่นไทยแข็งแกร่งมาก การประสานงานระหว่างมือเซตกับหัตถยาและพิมพิชยาถือว่ายอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยยังคงแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าชุด6เซียนจะมาไม่ครบสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแต่เมื่อฟิลิปปินส์เจอกับอินโดนีเซีย พวกเรามักจะเป็นคู่รักคู่แค้นกันเสมอ ถึงแม้ว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ก็ตาม อินโดนีเซียยังไม่สามารถสู้กับทีมไทยได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเรากับเวียดนามจะกลายเป็นเป้าหมายในการเอาชนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยควรจะใช้แค่ผู้เล่นชุด B ในรายการนี้ และมันก็เพียงพอที่จะเอาเหรียญทองกลับบ้านได้แล้ว เช่นเดียวกันกับทีมชายของอินโดนีเซีย ซึ่งถือว่าหนักเกินไปสำหรับทีมอื่นๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพิมพิชยาทุบแหลกเลย มันคือความแตกต่างของผู้เล่นจากลีกญี่ปุ่น หัตถยาก็เช่นกัน พิมพิชยาถือว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเมื่อเทียบกับชัชชุออน พิมพิชยามีความเร็วและคล่องตัวพวกเธอดูสวยงามน่ามองทัดดาว และอัชราพรยังไม่ได้ลงสนามเลย55 คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอินโดนีเซียอ่อนแอมากเลยในตอนนี้ ดูเหมือนว่าไทยจะพบกับเวียดนามในนัดชิงเหรียญทอง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอินโดนีเซียได้ 16 แต้มทั้ง 3 เซตเลย55 อัชราพรยังไม่ได้ลงเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าระดับความแข็งแกร่งของทีมไทย มีเพียงเวียดนามเท่านั้นที่เป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขา